สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาติวการเขียนรายวันเรื่องการฝากขายสินค้ากรณีมีการจดทะเบียนมูลค่าเพิ่มนะคะ จากในชีทที่เรามีนะคะ เราจะมาดูรายการค้าวันที่สามมกราคมสองห้า เอ็กซ์ สองนะคะ เนื่องจากบริษัทซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ตามใบส่งของตึ๊ดๆๆใช่ไหม ถ้าซื้อเราจะเขียนรายวันมีอะไรบ้าง เราซื้อก่อนอันดับแรกซื้ออยู่ เดบิต
เดบิตซื้อ
ถ้าซื้อเราต้องมี
ภาษีซื้อ
เออ มีภาษีซื้อ พอเราซื้อเป็นสินค้าเราเป็นลูกหนี้เราได้อะไรมา เราได้อะไรมา เราเป็นลูกหนี้เราได้
เจ้าหนี้
เออ อ่ะ เราได้มาแล้วเราก็มาดูว่าซื้ออยู่ฝั่ง
อยู่ฝั่งเดบิต
อ่า แล้วก็ภาษีซื้อก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกับ
เดบิต
ส่วนเจ้าหนี้ก็เป็นฝั่ง
เครดิต
เนี่ย เราก็มาดูว่าเราซื้อไปเท่าไหร่ ในโจทย์เราซื้อมายี่สิบอันหน่วยละ ห้าพัน บาท ยี่สิบ คูณ ห้าพัน ได้ หนึ่งแสน หนึ่งแสนนี้คือราคาสินค้า คูณด้วยภาษี ภาษีเท่าไหร่ ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดพัน ก็แสดงว่าเราซื้อสินค้ารวมทั้งหมดเท่ากับ เท่ากับ
หนึ่งแสนเจ็ดพัน
หนึ่งแสนเจ็ดพัน เรามาเขียนแยก ซื้อเราซื้อไป หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
ภาษีซื้อคือ
เจ็ดพัน
เราก็จะมีเจ้าหนี้อยู่ทั้งหมด
เจ็ดพัน
เจ็ด หนึ่งแสนเจ็ดพัน นี่คือการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ต่อไปวันที่สี่ ซื้อวัสดุสำนักงาน จากห้างคาฟูตึ๊ดๆๆ เป็นเงินสด เงินสด
ห้าพัน
หมวดที่หนึ่ง เงินสดออก จำนวนเงิน ห้าพัน บาท วัสดุสำนักงาน คือหมวดที่อะไร หมวดที่หนึ่ง สินทรัพย์ ใช่ไหม
ครับ
<laughs> หมวดที่หนึ่ง สินทรัพย์ เมื่อเราซื้อแล้ว ก็ต้องมี
ภาษีซื้อ
มีภาษีซื้อ ใช่ เราซื้อวัสดุมา ห้าพัน ภาษีของเราคือ
สามร้อยห้าสิบ
เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ จ่ายเงินสดออกไปก็ต้อง
ห้าพันสามร้อยห้าสิบ
ก็ต้องเครดิต
เงินสด
เครดิตเงินสดใช่ เออ ซื้อวัสดุมา ห้าพัน บวกกับภาษีอีก สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เราแสดงว่าเราจ่ายเงินสดออกไป
ห้าพันสามร้อยห้าสิบ
ห้าพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะ โอเค ต่อไปวันที่ห้า อันนี้เราทำอะไรอันนี้เราขายสินค้าเป็นเงินสดให้บริษัท Power Buy จำกัดตึ๊ดๆตามใบภาษีแล้วก็ขายซักผ้าทีวีใช่ไหม เครื่องซักผ้าเราขายไปสามเครื่อง สามเครื่องในราคา แปดพัน บาท ก็เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน บาท คูณด้วยภาษีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท
หกร้อยแปดสิบ
รวมราคาเครื่องซักผ้าก็คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท ต่อไปเราขายอีกอย่างหนึ่งก็คือทีวีสี่เครื่อง
เครื่อง
เครื่องละ
หกพัน
หกพัน เครื่องละ หกพัน ก็เท่ากับ
สองหมื่นสี
สองหมื่นสี่พัน
่
ได้ เมื่อเราซื้อแล้วมันก็ต้องมีภาษี ภาษีเราจ่ายไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ พันหกแปดสิบ
พันหกแปดสิบ
อ่ะ ทั้งหมดก็คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ใช่ไหม เราขายไป ก็เอาสองอย่างเนี้ยในวันนี้เรามารวมกัน วันแรกเราขายเครื่องซักผ้าได้ทั้งหมดสอง วันแรกเราขายเครื่องซักผ้าได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ใช่ไหม แล้วเราก็ขายทีวีได้อีก สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ทั้งหมดเราก็ขายไป ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหก
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อ่ะ อันดับแรกเราก็ได้เงินสด เพราะว่าขายสินค้าเป็นเงินสดใช่ไหม เราได้เงินสดเราเขียนก่อนว่าได้มาทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ก่อน เสร็จแล้วภาษีที่เราได้มาก็คือเราไปเครดิตนะ เพราะเราขายออกไป เราขายไปเครดิตแล้วก็มันก็ต้องมีภาษีขาย ซื้อกับขายมันก็มีภาษีของมันแต่ละตัว เราขายออกไปเท่าไหร่ เครื่องซักผ้าเราขายไป สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ แล้วก็ทีวีเราขายไปออกไปอีก สองหมื่นสี่ ถูกไหม มันก็จะได้ สี่หมื่นแปด อ่ะ เราขายได้ สี่หมื่นแปด แล้วก็ยังมีภาษีที่เราได้มา ภาษีสองตัวก็คือ พันหกร้อยแปดสิบ
พันหกร้อยแปดสิบ
กับอีกของทีวีก็ พันหกร้อยแปดสิบ เหมือนกัน ภาษีขายเราก็จะเป็น สามพันสามร้อยหกสิบ โอเค นี่คือจบการขายสินค้าออกไป ต่อไปวันที่หกส่งเครื่องปรับอากาศ ห้า เครื่องราคาทุนเครื่องละ ห้าพัน บาทไปฝากขายกับบริษัทนี้ ซึ่งกำหนดขายเครื่องละ แปดพัน ได้จ่ายค่าฝากส่งไปด้วยอ่ะ แล้วแยกเป็นสองอย่างก็คือ ส่งเครื่องปรับอากาศไปฝากขายก่อน ฝากขายนี่คือต้องคิดเครื่องราคาทุน ต้องคิดราคาทุนออกไปก่อน เพราะเรายังไม่ได้ขาย แปดพัน ได้ถูกไหม เราแค่ส่งไปฝากขาย แต่เงินที่เสียไปก็คือราคาทุน ห้าเครื่องก็คูณไป ห้าคูณห้าพัน เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน อ่ะ เราก็ไปใส่ในรายวันเลยว่าฝากขาย เดบิตฝากขาย เครดิตส่งสินค้าไปฝากขายเท่านี้ก่อน เพราะว่านี่คือราคาทุนของเราที่เสียไปจริงๆ เสร็จแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าขนส่งสินค้าที่ส่งไปฝากขายก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ
อ่ะ วันนั้นก็คือต้องเขียนในรายว่าฝากขายอีกอันนึง แล้วเราจ่ายเป็นเงินสดออกไปถูกไหม ก็เดบิต หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ออก นี่คือการฝากขายสินค้า ต่อไปในโจทย์บอกว่า นำส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายของเดือนธันวาสองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง จำนวน สี่พันสี่ร้อย บาท มาจากไหน มาจากเดือนที่แล้ว วันแรก ในงบการเงิน มีอยู่บอกว่า ภาษีหักหน้าที่จ่ายทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย บาท อ่า มาจากเดือนที่แล้ว ซึ่งภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ย จะนำส่งในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไป ต้องนำส่งสรรพากรเดือนถัดไปนะ ก็เราก็ไปเดบิตเลย ภาษีหักหน้าที่จ่าย สี่พันสี่ร้อย แล้วก็จ่ายเงินออกไป เป็นเงินสด สี่พันสี่ร้อย บาท แล้วก็ใส่ในเครดิต โอเค นี่ก็จบภาษีหักหน้าที่จ่าย วันที่เก้า เร็วไปปะ ได้นะ
อืม ทำใจเพื่อถ้ามันดีก็ไม่พอ
เร็วไป อย่าบึ้งไป วันที่เก้าเราก็ขายสินค้าอีกแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตามไปลำดับภาษีแบบนี้ วันที่เก้าเราขายแค่ ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้า ตู้เย็นเราขายไปสองเครื่อง แต่ละเครื่องละ
ก็สี่พันบาท
สี่พัน บาท ก็ทั้งหมด แปดพัน
แปดพัน
จดไว้ก่อน แล้วก็ขาย เอาเราคิดว่าคิดภาษีด้วย
แล้วก็
คิดภาษีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ โอเค เขียนไว้ก่อน แล้วก็รวมทั้งหมดก็คือ แปดห้าหกศูนย์
แปดพันห้าร้อยหกสิบ
เออ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไปเราขายเครื่องซักผ้าอีกหกเครื่อง เครื่องละแปดพัน
ละแปดพัน
ก็คือ สี่หมื่นแปดพัน คิดภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพันสามร้อยหกสิบ โอเค รวมทั้งหมดเราขายไป ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อ่ะ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ บวกตู้เย็นราคารวมก็คือ แปดพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราได้รับเงินสดมาทั้งหมด เราไป เดบิตเลย เราได้รับเงินสด เขาให้เงินมาเป็นอะไร อ๋อ มีในโจทย์เขาบอกว่าได้รับชำระสินค้าเป็นเช็ค เป็นเช็คนำฝากเข้าธนาคารรายวัน เช็คผ่านเรียบร้อยแล้ว ผ่านเรียบร้อยแล้วก็คือได้เป็น เงินฝากธนาคารเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด
เงินฝากธนาคาร
เราได้เช็คมาทั้งหมด
ห้าพันเออห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ เพราะว่าบวกภาษีอะไรด้วย เสร็จแล้วเราก็ไป
เครดิต
เครดิตต่อ เราขายไปได้ทั้งหมด
ห้าหมื่นหกพัน
ห้าหมื่นหกพัน แล้วก็บวกกับภาษีขายทั้งหมด
สีขายสามพันสามพันเก้าร้อยยี่สิบ
ได้ ได้ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ภาษีขาย ต่อไปวันที่สิบห้า นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มของเดือนธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง จำนวน สามพันสองร้อย บาท ก็คืออันนี้จ่ายเจ้าหนี้สรรพากรนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะ ต้องกลับไปดูในงบฐานะทางการเงินในปีของเดือนที่แล้วอ่ะ ก็นำส่งแล้วก็คือจะเครดิตเจ้าหนี้สรรพากร เอ้ย เดบิตเจ้าหนี้สรรพากร แล้วก็เครดิตเงินสดออก เพราะว่าเราจ่ายออกไป สามพันสองร้อย บาท โอเค ต่อไปวันที่สิบห้าเหมือนเดิม นำส่งเงินประกันสังคมของเดือนธันวาตึ๊ดๆนี่ก็คืออยู่ในของเดือนที่แล้ว มันก็จะมีในงบฐานะการทางการเงินของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง มันจะเป็นเงินประกันสังคมค้างจ่าย แล้วก็เดบิตเงินประกันสังคมเอาเดบิตออก เงินประกันสังคมออก แล้วก็เครดิตเงินสดที่เราจ่ายไปออกคือ สองพันหกร้อย บาท โอเค แล้วก็เขียนในรายวัน ต่อไปวันที่สิบหก ขายสินค้าอีกแล้ว ขายสินค้าตืดๆๆตามใบกำกับภาษีเป็นเครื่องซักผ้า ได้รับเช็คนำฝากเข้าธนาคารและเช็คผ่าน โอเค เช็คผ่าน ขายเครื่องซักผ้าไปสามเครื่อง เครื่องละ แปดพัน ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คูณเจ็ด ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ รวมทั้งหมดบวกค่าสินค้าไปแล้วก็คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ
พันหกร้อยแปด
อ่า เรามาเดบิต เขาจ่ายเป็นเช็คใช่ไหม เขาจ่ายเป็นเช็คก็เดบิต
เงินฝากธนาคาร
เงินฝากธนาคาร โอเค แล้วก็
เครดิต
เครดิต
ขาย
ขาย ขายไป
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ แล้วก็ภาษีสิบหกแล้วเหลือไป วันที่สิบเจ็ดจ่ายหนี้บริษัท วี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดซัพพลาย วันที่สาม วันที่ วันที่สามจ่ายเป็นเช็ค วันที่สามเรามีเจ้าหนี้อยู่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน หนึ่งแสนเจ็ดพัน แล้วก็มาเดบิตเจ้าหนี้ออก หนึ่งแสนเจ็ดพัน จ่ายเป็นเช็คก็คือเงินฝากธนาคารออกไป หนึ่งแสนเจ็ดพัน โอเค แค่นี้ ต่อไปวันที่สามสิบ จ่ายเงินสดเป็นค่าเช่าสำนักงาน เจ็ดพัน บาท หักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายเงินเสร็จ จ่ายเงินสดไปก่อน จ่ายเป็นเงินสดใช่ไหม เจ็ดพัน แต่เราได้หักภาษีภาษีจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพัน หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยห้าสิบ เอานับแรกเราเดบิตค่าเช่าก่อน ค่าเช่าคือค่าใช้จ่าย เดบิตค่าเช่า ค่าใช้จ่ายออกคือเจ็ดพัน จ่ายเป็นเงินสด เครดิตเงินสดออก เงินสดออก ยังไม่รู้ มาคิดภาษี หักหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สามร้อยห้าสิบ ตอนที่คิด อ่ะ เสร็จแล้วเอา เจ็ดพัน มาลบ สามร้อยห้าสิบ ออกเหลือ หกพันหกร้อยห้าสิบ นี่คือเราจ่ายเงินสดไป หกพันหกร้อยห้าสิบ จบวันการจ่ายค่าเช่า ต่อไปวันที่ สามสิบ เหมือนเดิมจ่ายค่าสาธารณูปโภคเป็นเงินสด อย่างนี้
เจ็ดพัน
จ่ายค่าน้ำพันสอง ค่าไฟหนึ่งพัน แล้วก็ค่าไฟฟ้าอีก สองพันสามร้อย รวมเป็นทั้งหมด สี่พันห้าร้อย รวมเป็นทั้งหมด สี่พันห้าร้อย นะ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่พันห้าร้อย นี่เรามาคิดเลยว่า ใช้เปอร์เซ็นต์ ก็คือ ได้ สามร้อยสิบห้า นี่คิดแบบรวบๆเลยนะ เสร็จเราจ่ายไปทั้งหมดก็เอาภาษีมาบวก ค่าสาธารณูปโภคก็คือทั้งหมดเราต้องจ่ายไป สี่พันแปดร้อยสิบห้า โอเค ต่อไป
จ่ายเงินเดือนพนักงาน
จ่ายเงินเดือนพนักงาน หนึ่งหมื่นหกพัน เป็นเงินสด ได้มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็หักประกันสังคมลูกจ้างไว้ แปดร้อย ที่จริงเงินประกันสังคมลูกจ้างหักได้แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่านั้น ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม เงินเดือนเราเครดิตออกก่อนเลย เดบิตออกก่อนเลย เงินเดือน หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นหก หักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ได้ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็เงินประกันสังคมลูกจ้าง แปดร้อย ต่อ เจ็ดร้อยห้าสิบ เฮ้ย ไม่ใช่ เราหักลูกจ้างอ่ะ แปดร้อยอ่ะ ถูกแล้ว ไม่ใช่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าบริษัทจ่ายให้อ่ะ จ่ายได้แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่อันเนี้ยเราหักของลูกจ้างเองอ่ะ ลูกจ้างจ่ายเองไม่ใช่เราจ่ายอ่ะ
อืมแปดร้อยเต็ม
ก็คือแปดร้อยนั่นแหละ ถูกแล้ว นั่นแหละ แล้วก็ แล้วก็เอา เก้าร้อยห้าสิบ บวกกับ แปดร้อย ใช่ไหม ได้ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลบกับ หมื่นหก เราก็ต้องจ่าย จ่ายเป็นอะไร เงินเดือนเราจ่ายเป็นเงินสด เอาจ่ายเงินสดให้ลูกค้าทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ นี่คือเงินเดือนที่ลูกจ้างเราได้รับ แค่นี้จบ ต่อไป
เกี่ยวกันแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้เราก็พูดสลับเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไร ต่อไปจ่ายค่าใช้จ่ายเป็นเงินสดตืดๆๆดังนี้มีค่าธรรมเนียม ค่าไปรษณีย์ ค่าฝึกอบรม ค่ารักษาความสะอาดแบบเบ็ดเตล็ด เท่านี้เท่านี้ใช่ไหม แล้วก็เอามารวมกันว่าเราต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดที่เรารวมกันได้ทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อย
เก้าพันหนึ่ง
อ่ะ แล้วก็ใส่ในช่องเดบิตเลย เพราะมันเป็นค่าใช้จ่าย ก็คือใส่ค่าธรรมเนียม ค่าไปรษณีย์เท่านี้เท่านี้ แล้วจ่ายเงินสดออกทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อย โอเค แค่นี้คือการบันทึกค่าใช้จ่าย ต่อไปรับรายงานฝากขายจากบริษัทคีรีวงศ์จำกัด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด รับเงินสดที่เหลือ วันนั้นที่เราฝากขายอ่ะ เครื่องละ แปดพัน ถูกปะ เราขายไปห้าเครื่อง เราขายไปห้าเครื่องเนาะ เราก็มาดู เราขายได้ทั้งหมด แปด เครื่องละ แปดพัน ขายไปห้าเครื่อง จำได้ใช่ไหม ที่วันนู่นที่ว่า อ่า ห้าเครื่อง ไอ้ที่จริงต้นทุนเราแค่ ห้าพัน แต่เราขาย ตอนนี้เราขายได้แล้ว มันก็เลยเป็น แปดพัน โอเค เสร็จ ภาษีขายคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งหมด สองพันแปดร้อย เราได้รายได้ทั้งหมด ก็ สองพันแปดร้อย บวกกับ สี่หมื่น ได้ทั้งหมด สี่พันสองร้อยแปด ได้ทั้งหมด สี่หมื่นสองพันแปดร้อย อ่ะ นี่คือรายรับที่เราได้นะ แต่ว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายในการฝากขายไปอ่ะ คือมีค่าขนส่งอ่ะ เจ็ดร้อย มีค่านายหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ อีกของ สี่หมื่น ในการขายสินค้าอีก สี่พัน สี่พัน นี่มาจากค่านายหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือของ สี่หมื่น โอเค แล้วก็ภาษีซื้อ ภาษีซื้อนี่ก็คือ อ่า สี่พัน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ สองร้อยแปดสิบ โอเค รวมค่าใช้จ่ายของเราทั้งหมดมีค่าขนส่งค่านายหน้าภาษีซื้อรวมทั้งหมดก็คือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ นี่คือค่าใช้จ่ายที่เราจะเขาจะหักออกจากที่เราส่งไปฝากขาย รายได้เราทั้งหมดจริงๆคือ สองหมื่น เอ้ย สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ลบกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายก็คือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ เราก็จะได้เงินสุทธิเลย ก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ อ่ะ เมื่อเราคิดเลขเสร็จแล้ว เราก็มาเดบิต เราได้รับเงินสดทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเราเดบิต มี ค่านายหน้า ค่าขนส่ง การฝากขาย แล้วก็ภาษีซื้อ เราเดบิตออก ต่อไปเครดิต เราได้รายได้จากการขายโดยการฝากขายอีก สี่หมื่น และมีภาษีขายอีก สองพันแปดร้อย อ่า แล้วก็ใส่ในช่องเครดิต รวมทั้งหมด ต่อไป เราก็จะมาปรับปรุงเงินประกันสังคมในส่วนของนายจ้าง เนี่ยนายจ้าง จำนวนเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นายจ้างจะจ่ายได้แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โดยมีการจ่ายในวันที่ สิบห้า เดือนถัดไป เราจะปรับปรุงเงินสมทบประกันใช่ไหม เราก็เดบิตเงินประกันสังคมจ่ายออกก่อน เพื่อให้มันเป็นค้างจ่าย เพื่อจะได้เดบิตออกในเดือนถัดไป อ๋ออันแรกเราจะเดบิตเงินประกันสังคมจ่าย เครดิตเงินสมทบประกันสังคมจ่าย